สวัสดีครับผมมื้อนี้บ้านนาพอเพียงกลับมาอีกแล้วนะครับมื้อนี้พามาชมมะละกอเตี้ยนะครับ อันนี้ต้นเตี้ยนะครับ เป็นลูกแล้วนะครับอ่าที่ตอนมาจากกิ่งของต้นฮอลแลนด์นะครับ ผมอันนี้เป็นกิ่งของอ่าแขกดำนะครับ จะตัดไปต่อกิ่งบัก ฮุงนะครับ บักฮุงตัวผู้ต้นนี้นะครับ มันเป็นตัวผู้นะครับ เห็นไหมครับ ดอกกากซากนะครับ ตอกไม้แล้วมันก็ยังบ่เปลี่ยนพันธุ์นะครับ เอายอดมาใส่ใหม่เลยนะครับ ว่างหลายนะครับ อ่าเฮามาเริ่มกันเลยนะครับเฮาก็อ่าตัดกิ่งออกครับ ตัดกิ่งออกตัดดอกมันออกนะครับ ตัดทิ้งไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัดประมาณที่ว่ากลางต้นนะครับ ที่ประมาณครึ่งอ่อนครึ่งแก่นะครับบ่อ่อนมากบ่แก่มากนะครับเราจะเอาประมาณที่สวยๆนะครับเอาที่สวยๆเฮาได้ต่อแขกดำมาแล้วนะครับ ผมต่อไปเฮาก็สิใส่แขกดำนะครับเฮาก็เอาใบแขกดำออก หลายเติมนะครับ เหลือยอดไว้สักสามยอดสามใบนะครับ เพื่อว่าจะบ่ได้คายน้ำนะครับ ผมโอ้ยใบเยอะจะคายน้ำนะครับอ่าทำความสะอาดให้ดีๆนะครับ ต้นตอของเขาก็ปาดลงมานะครับ ปาดลงมาแล้วเฮ็ดปากให้กว้างจักนิดนึงนะครับ ปาดให้กว้างจักนิดนึงแล้วก็มาเอาแขกดำก็เฮ็ดเป็นปากฉลามนะครับ ปากฉลามครับอ่าสองข้างเลยนะครับ ปาดเข้าไปนะครับ ปาดเข้าไป แล้วเราก็กะว่าพอดีนะครับ เอาข้างใดข้างหนึ่งให้มันเข้ากับเนื้อเยื่อนะครับข้างใดข้างหนึ่งนะครับอ่าถ้ามันบ่ใหญ่เท่ากันนะครับถ้ามันบ่ได้บ่พอดีกันนะครับ ผมเอาใส่ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะครับให้มันเข้าข้างเดียวนะครับ ต่อไปเราก็พันด้วยเทปพันอ่า ต้นไม้นะครับ พันพันด้วยเทปพันใสนะครับ พันเลยนะครับ พันบ่ให้น้ำเข้านะครับ พันพันแบบให้แน่นเลยนะครับ แบบให้แน่นเลยนะครับอ่าเอาบ่ต้องคุมหยังไว้เลยนะครับ ปล่อยไว้เลยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะติดของมันเองนะครับ มันก็จะเปลี่ยนสายพันธุ์โดยธรรมชาติไปเลยนะครับ เพราะว่าเราเอากระเทยไอ้เราเอาตัวผู้ออกแล้วนะครับ ตัวผู้เราเอาตัดทิ้งแล้วนะครับ อันนี้เป็นยอดของไอ้แขกดำนะครับที่ใส่นะครับ แล้วต่อไปก็จะไปมีอีกมีอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่มันเป็นตัวผู้กันนะครับ แต่ผมปลูกต้นแซมไว้ข้างหนึ่งจักเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับ ผมก็สิมา เฮ็ดอีกสูตรหนึ่งให้เบิ่งนะครับ อันนี้สูตรนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็กันน้ำเรียบร้อยแล้วให้แข็งแรงแล้วครับ กันน้ำแล้วแข็งแรงแล้วนะครับ ก็มัดให้แน่นๆนะครับ มัดให้แน่นๆไว้นะครับ ผมอ่ามัดให้แน่นๆโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับต้นหนึ่งครับ ไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ คู่ขนานเลยนะครับ อันนี้ผมปลูกเป็นคู่นะครับต้นนี้ก็เป็นตัวผู้อีกครับ อันนี้ก็เป็นแขกดำเหมือนกันครับ แต่ว่าด้านเป็นต้นผู้อีกนะครับ มาเบิ่งดอกกันครับ ก็สิรู้เป็นต้นผู้มันเป็นดอกออกมาให้เราเห็นเด้อครับ ผม อ่าเป็นดอกออกมานะครับ เป็นดอกมาเป็นดอกออกมาเป็นพวงจังซี่อ่ะเป็นพวงเนี่ยครับแต่ดีนะผมปลูกต้นข้างอีกต้นหนึ่งนะครับ ผมจะเอาต้นค้างนะครับ แนบขนานเลยนะครับ เราต้องทำแผลสองตัวนี้ครับ ให้เสมอกันนะครับทำแผลนะครับทำแผลนะครับ เปิดปากนะครับ เปิดแผลเลยครับ เปิดสองต้นเลยครับ แล้วก็ไปชิดกันนะครับ ไปชิดกันนะครับ อ่าเราบ่ต้องตัดยอดเลยนะครับ ผมเอาไปชิดกันก่อนครับให้มันติดกันก่อนครับให้มันติดกันก่อนเดี๋ยวเราค่อยจะตัดที่หลังนะครับ ผมอ่าเพราะว่าต้นน้อยนี่ยังไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับถ้าเป็นตัวผู้อีกเขาต้องเอายอดอ่าต้นตัวเมียมาใส่ใหม่นะครับ ผม เพราะว่าตอนนี้ผมก็บ่รู้ว่าต้นที่ผมติดเข้าไปนี่เป็นตัวผู้หรือตัวเมีย แต่ว่าต้นที่ใหญ่นี่ เป็นตัวผู้แน่นอนนะครับ ผมเห็นดอกแล้วนะครับเราก็เอามาแปะกันเลยนะครับ ถ้าเป็นตัวเมียก็โอเคนะครับ คือว่าผ่านเลยนะครับพอตัดตัวผู้ทิ้งก็ตัวเมียได้เลยนะครับ ผมมันก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ การทำเกษตรบ้านเฮานะครับก็ทำเล่นไปนะครับว่างๆก็บ่มีแนวเฮ็ดนะครับ ผมก็โอ้หัวคือล้านของเขาแท้เนาะบาดนี้อ่ามียาปลูกผมนะครับในช่อง TikTok นะครับผู้ใดอยากได้ยาปลูกผมไปช่อง TikTok ผมนะครับ ผมจะถิ่มลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ผมอ่ามีลิงก์ช่อง TikTok ด้วยนะครับ ผมอันนี้อ่างานอดิเรกนะครับ งานเล่นๆของผมไปนะครับอ่ามาติดตาต้นไม้เฮ็ดต้นไม้เล่นไปนะครับ มาเบิ่งผลงานนะครับนี่นะครับ ผม ประมาณนี้นะครับ ผมนี่ครับ ติดเดี๋ยวมันติดแล้วเราค่อยตัดตัดต้นใหญ่มันทิ้งนะครับ ติดตัดตัวผู้นี่ทิ้งนะครับไอ้ตัวนี้มันขึ้นมาแทนนะครับ ผม โอเค ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดติดตามเริ่มกด Subscribe นะครับผม